ความสำคัญของตัวกูของกู ตัวกูของกูข้อ10เนี่ยก็คือ ความสำคัญอยู่ที่ว่ามันเป็นต้นเหตุหรือเป็นตัวการแท้ของความทุกข์ ทุกอย่างทุกประการและทั้งหมดทั้งสิ้น สิ่งนี้คือหมายถึงว่าตัวกูของกูเนี่ยเป็นเพียงความรู้สึกของจิตหรือภาวะของจิต ในลักษณะหนึ่งซึ่งถูกปรุงขึ้นมาด้วยสิ่งที่ปรุงแต่ง หรือสิ่งแวดล้อมจิตเนี่ย ในทางพุทธศาสนาถือเป็นเพียงกิเลสที่ครอบงำจิต และมีคำบัญญัติเฉพาะ เพื่อเรียกสิ่งนี้ว่าเจตสิก จิตที่ถูกเจตสิกชนิดใดปรุงแต่งหรือครอบงำ แล้วจิตก็เปลี่ยนรูปไปตามลักษณะของเจตสิกนั้นๆเคยได้ยินคำว่าเจตสิกไหม
อันนี้ไม่เข้าใจป่ะ
คือ จิต คำว่าตัวกูของกูเนี่ยมันไม่ใช่เป็น จิตไม่ใช่ตัวจิตจริงๆ เพราะว่าจิตจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์แต่ไอ้ตัวกูของกูเนี่ยมันไปหุ้มจิต
อื
ซึ่งตรงเนี้ย
ม
จะเรียกว่าเจตสิกแล้วท่านก็ยกตัวอย่างว่าเหมือนกับว่า ลิงอ่ะตัวอย่างลิงตัวหนึ่งเนี่ยเราจะแต่งตัวให้มันด้วยเครื่องแต่งตัวชนิดไหน เราก็ดูเป็นลิงแบบนั้นเช่นเป็นลิงฝรั่ง หรือลิงจีนไปทันทีคือถ้าเราใส่กระโปรงให้มันเป็นแบบฝรั่งมันก็คือลิงฝรั่งก็คือจิตเนี่ยเหมือนกับตัวที่เรา สะอาดบริสุทธิ์แต่ว่าตัวกูของกูเนี่ยมันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งที่มัน มา ครอบจิต ให้ไปตามที่ มัน ตัวกูของกูที่มันเกิดอยากจะเป็นอะไรเพราะตัวกูของกูก็คือมีตัวกู ก็คือเกิดทุกข์ใช่ไหมถ้าดับตัวกูได้ก็คือดับทุกข์ มันไม่ใช่จิตมันเป็นกิเลสที่มาหุ้มจิตแล้วท่านก็เปรียบว่าเหมือนกับว่าเราเอา แบบลิงเนี่ยถ้าเราอยากจะให้มันเป็น อะไรเราก็เอาเสื้อผ้าไปใส่ให้มันเป็น พระเอกลิเกก็ใส่เป็นของเสื้อผ้าที่แต่งให้มันหรือว่าเป็น งิ้วจีนก็เอาชุดจีนใส่ให้มัน หรืออยากให้เป็นฝรั่งก็เอาชุดฝรั่งใส่ให้มัน ก็คือเหมือนกับว่าตัวกูของกูเนี่ยมันเปลี่ยนไปตาม นั่นไปหุ้มจิต แล้วท่านเรียกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือเจตสิก
อื แสดงว่าทันทีที่ โดยปกติไม่ต้องแสดงว่าทันทีที่เกิดกิเลสเนี่ย จิตจะถูกห่อหุ้มด้วยเจตสิกทันที
กิเลสที่ไปเกาะจิต
หรือเปล่า
ให้เป็นอะไรคือหมายถึงว่า
เพราะ เพราะว่า
ตัวกูอยากจะให้จิตเป็นอะไร
เพราะว่า
ก็คือไปหุ้ม
เกิดกิเลสปุ๊บมันจะเกิดตัวกูทันทีเนาะป้าเนาะเกิดกิเลสปุ๊บเกิดตัวกู
ค่ะค่ะ ค่ะ
แสดงว่าจิตเนี่ยถูกห่อหุ้มด้วยเจตสิกและเพราะว่าไอ้ตัวกูมันไปปรุงแต่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตัวกูของกูอ่ะเพราะว่าไอ้ตัวกูก็คืออะไรที่ตามนั่นน่ะใช่ไหม
อืม อืม
อหังการมมังการอ่ะหมายความว่า ที่เขียนตัวกูของกูมีชื่อเฉพาะเป็นภาษาบาลีว่าอุปทานเป็นการยึดมั่นถือมั่นทางจิตเช่นยึดมั่นเบญจขันธ์ร่างกายและจิตใจรวมกันเป็นตัวกูและยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่ถูกใจที่เกี่ยวข้องด้วยว่าเป็นของกู
อืม อืม เจตสิกนี่แปลว่าอะไรนะครับป้าขออีกทีหนึง
ก็บอกว่าเหมือนกับ สิ่งที่ไปหุ้มจิต
อืม
เดี๋ยวนะสิ่งนี้ตัวกูของกูเป็นเพียงความรู้สึกของจิตหรือภาวะของจิตในลักษณะหนึ่งซึ่งถูกปรุงขึ้นมาด้วยสิ่งที่ ปรุงแต่งหรือสิ่งแวดล้อมจิต ในทางพุทธศาสนาถือเป็นเพียงกิเลสที่ครอบงำจิตและมีคำบัญญัติเฉพาะเพื่อเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเจตสิก
อ๋อเจตสิกคืออาการที่กิเลสครอบงำจิต
ค่ะ
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
จิตถูกเจตสิกชนิดใดปรุงแต่งหรือครอบงำ แล้วจิตก็เปลี่ยนรูปไปตามลักษณะของเจตสิกนั้น
อืมอืม
ตัวอย่างเหมือนกับลิงตัวหนึ่งที่เราแต่งตัวให้ด้วยเครื่องแต่งกายแบบไหน เราก็ดูลิงเป็นแบบนั้น
ครับ
มันก็คือกิเลสใช่ไหมที่มาหุ้ม
ใช่ใช่ กิเลสครอบงำ
ทีนี้ ไอ้ตรงนี้ก็คือตัวลึกๆจริงๆก็คือตัวกูของกูใช่ป่ะที่
ใช่ครับ
เราเรียนกันอยู่เนี่ย
ใช่
แล้วถ้าตัวกูของกูมันก็คือเป็นกิเลสกิเลสก็คือที่เราพูดกันเมื่อตอนต้นอ่ะที่ป้าหน่อยอ่านให้ฟังอ่ะ
นะ อ่าใช่
ก็มีตัวใหญ่ๆ3อัน
ฮะ
โลภะโทสะโมหะ มันก็คือตัวนั้นอ่ะจากที่
ฮะ อืม
ไปแล้วมันค่อยมาแยกเป็น เล็กๆๆมาจนกระทั่งเป็นเจตสิกใช่ป่ะ
ฮะ อื
มาห้มกับจิตอีกทีแต่อย่าลืมว่าจิตเรานี้เดิมแท้เป็นประภัสสร
มุ อืม ประภัสสร
คือไม่มีอะไรมาทำให้มัวหมองอ่ะเป็นแจ่มใสเป็น
อ่า จริงๆคำ
สะอาด
แสดงว่าคำว่าจิตเนี่ยใช้ได้เฉพาะในขณะที่มันไม่มัวหมองใสสะอาดปราศจากกิเลส จึงจะเรียกว่าจิตได้เท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แ
เพราะว่า
อันนั้นเขาใช้ว่าจิตเดิมแท้หรือเปล่า
ล้วเราก็พยายาม อะไรนะคะ
แบบจิตที่ใสสะอาดอ่ะก็คือเขาเรียกว่าจิตเดิมแท้หรือเปล่าคะแต่จิตอ่ะก็คือเหมือนกับว่าทั้งที่โดน ครอบแล้วก็ไม่โดนครอบอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเรา
เราจะต้องเคลียร์มันออกเคลียร์มัน
นะ เออใช่ไหมมันกระทบ
กำจัดมันออกให้หมดเพื่อให้จิตมันเป็นจิตเดิมแท้ที่มันสะอาดสว่างสงบที่เป็น ไอ จิตนี้เป็นประภัสสรซึ่งหมายความว่าไม่มีอะไร มาห่อหุ้มให้เป็น มัวหมองอ่ะ
คือบอมอะเข้าใจว่าตัวบอมอะครับเข้าใจว่าสมมติว่าเรามีผ้าขาวแผ่นหนึ่งขาวจั๊วเลยไม่มีรอยเปื้อนสักนิดเลย อันเนี้ยเรียกว่าจิตเพราะว่าไม่มีอะไรมัวหมอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีอะไรมากระเด็นใส่แม้แต่นิดเดียวอ่ะนิดนึงอ่ะเรียกว่าผ้าเปื้อนแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเรียกเจตสิกแล้ว มันไม่จำเป็นต้อง
แล้วเราก็ต้องกำจัดออกใช่ไหมแล้วเราก็
ใช่ใช่
อื
ต้องเขี่ยออกเพื่
ม
อ่ะ
อให้เรากลับมาเป็นสะอาดใช่ไหมมันถึงจะ
ใช่ใช่ ต่อให้มองไม่เห็นนะ
สงบก็คือจริงๆจริงๆ
ใช่
เข้าใจละเข้าใจละ
ก็คือไปนิพพานใช่ป่ะคือจริงๆก็คือเพื่อไปนิพพาน
ใช่ครับ เพราะกิเลสมันละเอียดเนาะป้าเนาะมันมีตั้งแต่จุดเล็กๆจนแบบ จุดใหญ่จนแบบผ้าขาวเป็นผ้าดำอ่ะ <laughs> มันก็คือกิเลสหมดอ่ะ
ไอ้ละเอียดนั่นคือนิวรณ์
เออใช่ใช่
นิวรณ์ใช่ไหม คือนิวรณ์เนี่ยท่านอาจารย์บอก แบบตาม หมายถึงว่าคล้ายๆบาง เรียกว่าอะไรคัด พวกนั่นคือเห็นไม่เห็นความสำคัญไง
อืม
ก็บอกว่านู่นน่ะไปสอนตอนที่จะฝึกสมาธิอ่ะ
ฮะ
ซึ่งอันอื่นที่มันผ่านมาเนี่ยเขาก็พูดกิเลสเป็น พวกทั้งหลายที่เรานั่นน่ะกิเลสตัณหาอุปาทานอะไรทั้งหลายเนี่ยแต่ท่านอาจารย์เนี่ยท่านเห็นว่า
อืม
นิวรณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญท่านถึงบอกว่าอันเนี้ย มันจะทำให้เราเข้าใจอย่างอื่นไปท่านก็ถือว่ามาพูดก่อนเวลาที่ท่านแนะนำหรือท่านสอนเนี่ยท่านจะบอกโอ้ยนิวรณ์เนี่ยเป็นตัวสำคัญนะไม่ใช่ไปรอจนกระทั่งจะเข้า
อืม ใช่
ฝึกสมาธิถึงไอ้พวกนี้มัน เป็นตัวกำจัดทำให้ไม่ถึงสมาธิแต่จริงๆเนี่ยมันตั้งแต่ต้นเลยเพราะมันเป็นสัญชาตญาณที่มันเกิดขึ้นในตัวเราอะ ถ้าเราสามารถจะ รู้จักมันได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามาเป็นตัวนั่นได้มันก็คือตัวกิเลสตัณหาอุปาทานนั่นแหละแต่จริงๆถ้าเรา ลึกลงไปมันก็คือมีนิวรณ์ก่อน นิวรณ์ที่มันเพราะกิเลสเนี่ยมันเป็นอารมณ์นะที่มันนั่นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ราคะ โทสะโมหะเนี่ยมันมากระทบนะจากข้างนอกมาแต่นิวรณ์นี่มันโดยสัญชาตญาณเมื่อถึงบางทีมันก็ออกมาโดยที่เราไม่ได้ ต้องการอะแต่มันต้องออกมาโดยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นตรงนี้
นิวรณ์เนี่ยคู่กับคำที่อาจารย์ชอบพูดเลยว่าอย่าประมาท เพราะมันต้องใช้ตะแกรงที่มันถี่มาก
ใช่ใช่
ก่อนที่จะฟังป้านึกว่านิวรณ์มีเฉพาะตอนนั่งสมาธิแล้วง่วง
แล้ว <laughs> แล้วพอเห็นไหมวันนี้พอเรานั่นถึงกามกิเลสนะมันไปโยงศีลห้าใช่ไหมที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะเราจะเว้นบ้างก็ได้นะอะไรเนี่ยแต่พอถ้าเราศึกษาจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวที่มันเว้นไม่ได้นะมันข้ามแล้วมันทำให้เรา ผอยไปอ่ะผอยไปกับไอ้พวกที่มาชักจูงเรานะ
เว้นก็เป็นอนุสัยเลยอ่ะสะสม เหมือนเว้นก็เท่ากับประมาทไปเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเว้นเนี่ยเท่ากับประมาทละ
ใช่ใช่
แวบเลยเนี่ยคือ เมื่อเช้าพี่เคลียร์งานใช่ไหมแล้วก็สั่งงานกับทีมงานเนี่ย เขาก็ไม่ทำตามอะไรเงี้ยเราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลัง ไม่ได้อย่างใจไง แล้วก็เลยเหมือนมีความกังวลก็เลยเนี่ยคอยดูโทรศัพท์ว่าแบบเขาส่งงานเราหรือยังส่งงานเรายังอะไรเงี้ย พอเขาพิมพ์มาเดี๋ยวกำลังทำอยู่เดี๋ยวจะส่งมาปุ๊บ มันมีความรู้สึกว่าพอใจขึ้นมา เราก็เลยมันไม่ได้ง่ายนะมันต้องแบบ จริง มันแป๊บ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 อ่ะ
จริงๆพอพี่แก้วพูดอย่างเงี้ยบอมก็นึกถึงว่า ฟังดูถ้าคนไม่เข้าใจจริงๆว่า ก็จะคิดว่า คนปฏิบัติธรรมกลายเป็นคนที่ต้องยอมคนอื่นไปซะหมด
อืม
พี่แก้วกับป้าเห็นว่าไงครับใช่ไหม เพราะผมว่าเรื่องนี้มันโหมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบฉันต้องยอมไปหมดบางคนก็รับได้บางคนก็ยอมไปอะไรเงี้ยบางคนก็กลายเป็นคนใจเย็นแต่บางคนก็ไม่ยอมนะมาบอกโห เนี่ยเขาทำงานผิดเนี่ยมันจะไม่ดุไม่ด่าเขาได้หรออะไรอย่างเงี้ย งานก็เสียหายหมดสิ ป้ากับพี่แก้ว
มันก็ต้องใช้ อย่างนั้นยังไงที่ขั้นสุดท้ายว่าใช้ ปัญญาวิปัสสนาไงปัญญาไงที่กิเลสอะที่ คำแก้ที่ทางแก้อันสุดท้ายอะคือมันไม่ใช่ยอมแต่หมายความว่าเราก็ต้องใช้ ศิลปะว่าปัญญาเราจะมาแก้สถานการณ์ยังไงไม่ใช่ว่าเราจะ ทำงานไม่ ทำงานไม่สำเร็จแบบที่เราไอ้ที่ตรงที่วิปัสสนาใช่ไหมมันถึงสุดๆเนี่ย ขั้นแรก เราต้อง เป็นพระอะไรอะพระโสดาบันสกิทาคามี
อ่าครับ
โสดาบันโสดาบันก่อนค่ะ
โสดาบันก่อนใช่ไหมแล้วต้องทำอะไรได้3 ข้อก่อนอ่ะใช่เปล่า
ใช่ครับ
สักกายะใช่ไหม
ที่ ทิฏฐิสักกายทัตทิฏฐิ แล้วก็
แล้วก็
ศีลพัตตปรามาส
3 อันเนี่ยเรา
วิจิกิจฉา
เอาปัญญามาดูซิว่าเราจะเอาข้อไหนมาใช้กับตรงนี้ใช่เปล่า
อ่า
เราไม่ใช่ว่าจะ ยอมแบบเหมือนที่คนว่าท่านอาจารย์อ่ะบอกอะไรสันโดษก็ไม่มีนั่นสิ ที่ถ้าขืน ที่วิวาทะที่ของท่านอาจารย์อ่ะแบบมีคนว่าท่านบอกว่า ได้ยังไงสันโดษอ่ะมันทำให้ ประเทศชาติไม่รุ่งเรืองไม่เจริญอ่ะคนแค่พอตัวไม่ใช่ คือเราต้องใช้ปัญญาว่ายังไงเราจะใช้กับสถานการณ์นั้นได้แล้วไม่ให้มัน <coughs> รุนแรงมันถึงขั้นที่ว่า ไม่สำเร็จอะไรเนี่ยมันก็ต้อง มีปัญญาสิไม่งั้น ศาสนาพุทธจะอยู่ได้หรือถึง 2,600 ปีอ่ะถ้าหากว่าคนพุทธศาสนาเป็นคนยอมซะหมดอ่ะ มันต้อง
ก็จริงอาจารย์ มันฟังดูเข้าใจยากตรงที่ เราก็ทำอะไรด้วยกิเลสไป จนชินแล้วไงครับ พอจะบอกว่า <laughs> ละกิเลสแล้วจะให้ทำเหมือนเดิมนี่มันนึกภาพไม่ออกจริงๆนะป้าคือเช่นว่าลูกน้องอะอย่างกรณีพี่แก้วลูกน้องทำงานไม่เรียบร้อย ก็จะดุแบบคนปล่อยวางไม่มีอุปทาน คือบอมเชื่อเพราะว่าบอมรู้สึกว่าอาจารย์พุทธทาสเป็นคนดุ แล้วบอมก็รู้สึกว่าท่านก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบปล่อยปละละเลยก็ดุคนตลอดแต่ท่านก็ปล่อยวางได้ ก็เลยเชื่อว่าอ๋อคนที่เข้มงวดก็ไม่จำเป็นต้องมีกิเลสครอบงำก็ได้ <laughs> แต่ก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
แต่ท่านดูก็ท่านอาจารย์รัญจวนเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าตอนท่านไปหากราบท่านอาจารย์อันแรกเนี่ยท่านก็มีอีโก้ไงท่านถือว่าท่านเนี่ยโอ้โหเป็นนักการศึกษาได้ ทำงานอะไรตั้งหลายอ่านศึกษาอะไรมาเยอะแยะ ท่านบอกว่าท่านก็ list หนังสือไปหมดเลยตั้งหลายอย่างที่ท่านคิดว่าหมดแล้วนะแล้วก็ไปอ่านให้ท่านอาจารย์ฟัง บอกครั้งแรกเลยนะที่ไปกราบท่านอ่ะ แล้วบอกว่า เนี่ย list หนังสือเนี่ยมาเนี่ยท่านอาจารย์จะแนะนำว่ายังไงบ้างจะให้อ่านเล่มไหนก่อน <laughs> ท่านบอกวางเถอะแล้วไอ้ท่านก็นั่นเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าวางเถอะแล้วก็ให้อ่านหนังสือเล่มเล็กเล่มน้อย ท่านก็เลยท่านอาจารย์เจนท่านบอกหนังสือเล่มน้อยคืออะไร ตอนหลังท่านก็ถึงรู้ว่า ท่านบอกว่าให้อ่านหนังสือเล่มน้อยเพราะหนังสือที่โยมเอามาเนี่ย โยมรู้หมดแล้วล่ะ <laughs> ที่ลิสต์มาเนี่ย ท่านบอกให้อ่านหนังสือนั่นนะก็ตอนหลังท่านบอกให้อ่านหนังสือเล่มน้อยท่านอาจารย์รัญจวนท่านก็เลยมานึกอ๋อก็คืออ่านใจตัวเองอ่านร่างกายตัวเองเนี่ย
อื ม
แล้วท่านก็เลยท่านอาจารย์รัญจวนท่านก็บอกว่าเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยนะท่านไม่ค่อยพูดอะไรมากหรอก ยิ่งคนไปแสดงความ แบบเห็นอะไรให้ท่านมากเนี่ยท่านก็จะฟัง ฟังฟัง แล้วท่านก็จะไม่พูดอะไรจนกระทั่งท่านอาจารย์ท่านเห็นว่าอาจารย์รัญจวนเนี่ย ศึกษาได้พอสมควรแล้วอะไรเนี่ยพอมาคุยเนี่ยท่านก็จะคุยอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอเสริมพออะไรนะ จนกระทั่งคือท่านจะค่อยๆเหมือนค่อยๆดัดค่อยๆแก้ไปโดยไม่หักหาน่ะ แบบครั้งแรกที่อาจารย์ไปโอ้ฉันเนี่ยอีโก้ฉันรู้มากนะฉันมีหนังสือมากเอาไปอ่านให้ท่านอาจารย์ฟังเลยหนังสือเล่มนี้เล่มนี้เล่มนี้นี่เนี่ยถ้าอาจารย์แนะนำจะให้ดิฉันอ่านเล่มไหนก่อนนะอย่างเงี้ยอาจารย์ท่านก็ไม่ต้องนั่นหรอกโยมอ่านมาเยอะแล้ว โยมอ่านหนังสือเล่มไหน แล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็ต้องไปค้นคว้าว่าเอ๊ะหนังสือเล่มไหนที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยหมายถึงอะไรเนี่ย
อืม
แล้วท่านก็ค่อยๆแก้ตัวท่านเอง แล้วจนกระทั่ง แบบหมายความว่าเข้าใจกันท่านถึงค่อยสอนต้องพูดต้องอะไรว่าแบบมีอะไรก็ท่านก็จะแนะนำให้ แต่ท่านไม่ได้แบบหักหาน่ะท่านจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เราก็เลยรู้ว่าคนที่จะเป็นหัวหน้าคนเนี่ยบางทีมันก็ต้องอ่านคนที่มาหาเนี่ยให้รู้ก่อนว่า
อืม
เป็นอะไรก่อนที่จะสอนจะอะไรอ่ะไม่ใช่ มาหรือว่าเราที่จะไปหาคนเนี่ยบางทีเราจะไปขอเขาก็ เราก็อย่า ไปคิดว่าฉันน่ะแน่ตัวกูเนี่ยแน่นะฉันอ่านไว้ให้เข้าใจนะไม่ใช่คือแบบที่ท่านอาจารย์ชวนท่านเล่าให้ฟังเนี่ยบอก อาจารย์ท่านจะนั่งฟังเฉยๆ ดิฉันอ่านไปเสร็จแล้วพอจบท่านก็บอกโยมไม่ต้องอ่านหรอกโยมอ่านมาเยอะแล้ว โยมหยุดเถอะแล้วโยมอ่านหนังสือเล่มน้อย อย่างเงี้ยคือท่านตอกได้เจ็บอ่ะเขาบอกท่านเลยนั่นว่า สิ่งที่เรา ฟังดูแล้วก็มันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งอะที่เรา นึกถึง <laughs> แล้วอยากจะโชคดี
แต่เรื่องนี้ให้สติเลยนะคะ เรื่องที่ป้าหน่อยเล่าเนี่ย
<laughs>
ให้สติเลย
เพราะฉะนั้นที่เขาให้หนูอ่ะให้ส่งงานมาให้หนูนี่ก็เรียกว่าดีแล้ว
ตอนนี้ป้าหน่อยแปลงร่างเป็นนางทากข้างบ่อน้ำ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะทำอ่ะ เห็นไหมที่ตรงสุดท้ายเนี่ย
ใช่
ที่นี่แหละคือความสำคัญยิ่งใหญ่ที่ควรศึกษาตัวกูของกูนับว่าน่าสนใจ หรือถึงกับน่าตกใจ และขอร้องให้ถือว่าเป็นหัวข้อเพียงหัวข้อเดียวสำหรับการศึกษาพุทธศาสนาของทุกคนในฐานะที่ เรียกได้ว่าเป็นบทเรียนสากลโดยไม่มีการจำกัดความ เนี่ย อันนี้คือตัวสำคัญในที่ว่า กำลังถือโลกทั้งหมดกำลังเดือดร้อนเพราะตัวกูตัวเดียว กันนี้ เนี่ยคือท่านอาจารย์ท่านให้ความสำคัญนะแต่เราไม่รู้จะยกไงว่ามันความสำคัญยังไงเพราะเราอ่านดูแล้วมันก็คือท่านเหมือนกับว่าเนี่ยมันสำคัญสำคัญสำคัญนะแก
ก็พอตัวกูคำเดียวแล้วมันต้องย้อนไป <laughs> ในวันนี้เราก็ต้องย้อน <laughs> ไปคือถ้าเกิดเราไม่เอาจริงๆบอกว่าคือเรื่องทั้งเรื่องทั้งหมดอ่ะมันก็ต้องขอบคุณป้าหน่อยที่เรื่องยกนิวรณ์ขึ้นมาน่ะแล้วมันก็เห็นถึงความละเอียดของมันว่ามันไม่ใช่ รู้เรื่องนี้แล้วมันพอขยับเรื่องอื่นแล้วมันก็โชคดีที่เรามาต่อกันด้วยเรื่องคู่มือมนุษย์ซึ่งมันก็ให้รู้ภาพรวมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เนี่ยแล้วพอมาเป็นตัวกูเราก็เข้าใจมากขึ้นว่า ตัวกูมันสำคัญยังไงไม่รู้มัน
เนี่ยป้าว่ามันโชคดีนะที่อาจารย์บอมนั่นมาแล้วเราไม่เฉไปอย่างอื่นอ่ะ
เนาะใช่ใช่
พอมาจากคู่มือมนุษย์แล้วมันมาตัวกูเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าความสำคัญเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะใช่ไหม
ฮะ จริงครับ
ถ้าเราไม่ต่อเรื่องตัวกูเราไปจับเรื่องอื่นก็อาจจะไม่
เนาะ
เข้าใจพอมาอ่านตัวกูอีกทีก็คือเช่นนั้นเองอ่ะใช่ป่ะมันไม่ได้ให้ว่ามันจะมาเป็นประโยชน์กับเรามันนี่มันเสริมเราดึงเอาไอ้ที่คู่มือมนุษย์มาได้อ่ะ
นั่นแหละ
ด้วยสิ่งแวดล้อมแบบนี้ครับป้ากับพี่แก้วที่เราต้องอยู่อย่างเงี้ยอยู่กับอย่างเงี้ย
ใช่
คือเราก็จะได้แค่ลดทุกข์หรือเราจะสามารถเป็นฆราวาสที่มันบรรลุธรรมได้
โสดาบัน
จะได้บรรลุจริงๆเงี้ยคือเราจะสามารถแบบ ดับตัวกูได้จริงๆไหมป้าหน่อยกับแก้วคิดว่า
ก็หน่อยว่ามันก็ต้องช่วยเราบ้างไงเนาะแต่ว่ามันไม่น่าหรอกมันต้องไปทีละนิดอ่ะเพราะว่ามันสิ่งแวดล้อมมันไม่เหมือน
ใช่มันเหมือนแบบฟังดูแล้วต้องไปอยู่ป่าเลยเปล่าเราถึงจะแบบ
กันอ่ะ
คือเราต้องจัดการเหมือนแบบทำทุกอย่างแล้วแบบ โอเคถึง วางได้เยอะแล้วก็เข้าป่าไปเลยจัดการทุกอย่างนี่ผมก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าทางชีวิตมันต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่า <laughs> สิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิตอยู่ของเราเรายังมีห่วง <laughs> มีลาหุน
ใช่
<laughs> มีบ่วง
นี่ <laughs> นี่ก็นั่นไงที่เราพูดกันเมื่อวานไงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติไงเพราะมันต้องมีของคนเวลาเราที่ป้าหน่อยเล่าว่าไอ้ที่ป้ารถไปตายอ่ะป้าก็มานึกไงไอ้เนี่ยมันมนุษย์สมบัตินะ
อืม อืม
ใช่ไหมมันจำเป็นแต่ว่ามันก็ภาวะมันเราก็ต้องอยู่อ่ะเราก็ต้องสู้อ่ะใช่ไหมมันก็คือไอ้ตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะแต่โอเคเรารู้มันก็เป็นสิ่งที่มาทำให้เรามีสติขึ้นมามีปัญญาที่จะแก้ไขแต่เนี้ยพอ
ใช่ อืม อืม
ป้าหน่อยมาคิดเมื่อคืนเอ๊ะแล้วของเราที่เรายกตัวอย่างเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไรวะมันก็มานึกเราพูดถึงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติไงไอเนี่ยรถบ้านหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นมนุษย์สมบัติมันที่ต้องมีอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็คือเราก็พอมันเป็นอะไรมาเราก็ทุกข์ก็
อื ม
แก้ไขปัญหาไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือปุถุชนอะใช่ป่ะ
ใช่บอมว่าถ้าไม่ถึงขนาดมันมีจุดพลิกอ่ะเหมือนแบบเราลดไปได้เรื่อยๆแล้วไปถึงจุดพลิกจุดหนึ่งที่มันโพะมันได้เลยเนี่ยสุดท้ายบอมว่าก็ทำแบบที่อาจารย์บอกคือตกกระไดพลอยโจรเอาแบบลมหายใจสุดท้ายจริงๆอ่ะ
ค่ะ เออ เออ
ใช่ไหมป้าเนาะคือลดทุกข์ไปเรื่อยๆแล้วแบบอย่างน้อยเอาแบบลมหายใจสุดท้ายกูวางได้แล้วโอเคก็ยังดีอ่ะ
ใช่ใช่ ก็คือให้มันไม่ทุรนทุรายอ่ะตอนสุดท้ายที่เรานั่นมาเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่คือเราสงบได้อ่ะสงบได้มันตกกระไดคอยกระโจนของท่านอาจารย์นี่คือจิตเนี่ยมันมุ่งไปข้างหน้าที่มันเป็นนิพพานอ่ะคือมันว่างมันไม่ต้องมากังวลอะไรเขาถึงบอกเวลาคนป่วยคนจะตายเนี่ยไม่ต้องไปร้องไห้ข้างๆให้เขาสติเขากังวลอ่ะเพราะหูเขาเนี่ยยังนั่นอยู่นะก็
อืม ใช่ กังวล
อื
ที่เขาบอกว่าหมอเขาบอกว่าเขายังได้ยินอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นมันก็เหมือนกับไปฉุดเขาอะแทนที่เขาจะไป
ม